Suzuki Akira RR 6 Speed นะครับ ตัวนี้ โอ้โห รถสวยงามสุดๆเลย มาแปลกอีกแล้วครับวันนี้ เปิดไฟ ไอ้ยะ มีเสน่ห์จริงๆตรงนี้ สวยงามมากเลยครับ โอ้โห บิดติดมือ เย้ โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกับ เสี่ยสอ Channel อีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็มีรถ แปลกๆนะครับ มารีวิวให้ FC ได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ จาก ช่อง YouTube นะครับเสี่ยสอ Channel นะครับ ที่ติดตามผลงาน แล้วก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Honda Nova Dash นะครับ หรือว่ารถ2จังหวะรุ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับแฟนเพจนะครับ Facebook เสี่ยสอ 2T Motor Shop นะครับ ที่ให้การตอบรับกันเป็นอย่างดีนะครับ ก็วันนี้มีรถ มารีวิวนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้รับชมนะครับ ซึ่งจะบอกเลยว่าสภาพ แบบนี้สวยๆแบบนี้หายากมากแล้วนะครับสำหรับ Suzuki Akira RR ตัวนี้เป็น 6 สปีดนะครับ โอ้โห สวยเนียนกันเลยทีเดียวนะฮะ ต้องบอกเลยว่าตำนาน Suzuki Akira เนี่ยมันมีตั้งแต่110 นะครับ cc แล้วก็ 120 cc นะครับ ก็รุ่นนี้ก็จะเป็นมี 3 รุ่นนะครับ เป็นโฉมแรกเลยนะครับ ก็ รุ่นนี้ก็จะมี 3 รุ่น รุ่นแรกก็จะเป็นรุ่น 5 เกียร์ คลัตช์มือนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ แล้วก็จะเป็นตัว Akira M นะครับ 5 เกียร์คลัตช์มือ นะครับอ้อลืมไป จะเป็นตัวแรกนะ Akira RU 5 เกียร์คลัตช์เท้านะครับ แล้วก็ตัวที่2เนี่ยจะเป็น Akira M นะครับ 5 เกียร์นะครับคลัตช์มือ แล้วก็รุ่นตัวท็อปเนี่ยจะบอกได้ว่ารุ่นสปอร์ตเนาะที่เขาฮิตๆกันนะครับ ตัวโฉมสุดโฉมที่ 3 ก็รุ่นแรกนะฮะ ก็จะเป็น Akira RR ตัวนี้แหละ 6 speed คลัตช์มือนะครับ ก็ความแตกต่างของทั้ง 3 รุ่นเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับอ่ะเดี๋ยวพา มาดู รอบๆคันก่อนฮะ ก่อนที่จะ พามารีวิวชมรอบคันว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้าง เก็บอะไรไปบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่า สวยจริงๆนะครับสำหรับ Akira RR โอ้ สวยเนียน ต้องบอกแล้วว่าถ้าคันนี้ใครได้ไปครอบครองมีไว้ครอบครองหรือว่า มีไว้ขี่เล่นฮะ ต้องบอกแล้วว่าเป็น ของ rare item อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ซึ่งหายากมากตอนนี้ครับ โอเค ก็ มารีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ก็คันนี้นะครับเป็น Suzuki Akira RR 6 เกียร์รุ่นตัวท็อปนะครับ รุ่น 110cc นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนปี 35 นะครับ ก็เป็นรถ Restore เก็บงานใหม่นะครับ ก็ แทบว่าจะทุกชิ้นเลยก็ได้นะครับ เป็นรถ ใช้งานน้อยนะครับ สวยๆ เนียนๆเลยคันนี้นะครับ ก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นล้อแม็ก 6 ก้านเอ็นไกของ Suzuki ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นแม็กของรุ่น Stinger นะครับ เอามาสวมใส่นะครับ ไม่ต้องดัดแปลงตัวนี้ใส่ได้เลยนะครับ 6 เกียร์ ล้อแม็ก 6 ก้านนะครับ ตัวนี้ของ Stinger เอามาสวมใส่นะครับ ตัวนี้รัดยางด้วยมิชลิน M35 โอ้โห ดอกยางแน่น ๆ เลยฮะ สวยมาก นี่ เห็นหรือเปล่าเนาะ นี่ M35 เนาะ หน้าหลังเลยยางมิชลินนะครับ คราวนี้ก็จานดิสเบรกข้างหน้าเนี่ย สีเดิมของเดิมมันก็จะเป็นตัวนี้ฮะ ตัวท็อปเนาะตัว RR เนี่ยจะเป็นสีชมพูตัวนี้เลยออกสีชมพูหน่อยนะครับ ปั๊มเบรกหน้าเป็นปั๊มเดิมนิชชินนะครับ เบิกใหม่สวยๆเลย สายเบรกนะครับ เบิกใหม่ นะครับเนาะชุบซิงเนาะ สวยชุดสีเนี่ยเป็นงานเก่าเก็บเบิกนะครับ เบิกงานเก่านะครับ ก็จะมีรอยนิดๆหน่อยๆตามการอายุการใช้งาน แต่ว่า รุ่น ชุดสีเนี่ยไม่ได้ทำสีนะฮะไม่ได้ทำสี แล้วก็อะไรมาเลยนะครับ เป็นชุดสีแท้โรงงานเลยครับเบิกงานเก่าเก็บมาเนาะ ตัวนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูข้างหน้าเนี่ย ไฟสแตนลีย์แท้นะครับ Suzuki นะครับสวยนะครับเป็นไฟ โฉมจานฉายนะครับแล้วก็ไฟหน้าเลี้ยวสแตนลีย์แท้ นะครับซ้ายขวานะครับมีสติกเกอร์ โอ้โหโดดเด่นเลย Akira RR โอเคมาดูด้านข้างกระจกข้าง Suzuki แท้ตรงรุ่นนะฮะกระจกเหลี่ยมสวยเลย ชุบโครเมียม ประกับไฟนะครับเบิกใหม่นะครับสวิตช์ off run รุ่นนี้ นะครับมีสวิตช์ไฟปิดเปิดนะครับ สวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ เบิกใหม่เหมือนกันประกับเบิกใหม่ ตุ้มปลายแฮนด์เบิกใหม่นะครับมือคลัตช์มือเบรกเบิกใหม่หมดนะครับปั๊มเบรก นะครับแท้เบิกใหม่นะครับสวยใส ไม้เป็นไม้เดิมติดรถนะครับฝาครอบเปลี่ยนใหม่สวยใสนะครับรุ่นจะบอกนะว่ารุ่น Suzuki Akira RR เนี่ยเป็นรุ่นที่มีไมล์วัดรอบอยู่หน้าปัดนะครับเป็นรุ่นเดียวนะครับเป็นรุ่นเดียวของ Suzuki ในยุคนั้นนะฮะแล้วก็มีไมล์วัดรอบ ให้แล้วก็ไมล์ความเร็วให้นะครับเกจน้ำมันนะครับ ใช้ได้ปกติระบบไฟใช้ได้ปกตินะฮะ แล้วก็คันนี้พิเศษนะครับมีกุญแจ4ดอกเลยนะครับกุญแจตรงรุ่นเลยแท้ตรงรุ่นนะครับ Suzuki Akira RR สวยเนียนเลยนะครับ โอเคมาดูด้านข้างของเครื่องเรางานเครื่องจะเป็นงาน เดิมนะครับ บิวเก็บงานใหม่เปลี่ยนก้านเปลี่ยนแหวนฟิตใหม่นะครับก็ระบบไฟเนี่ยต้องบอกนะว่าน่าจะเป็น MSD นะครับ คอยหัวเทียนนะครับระบบไฟคอยนะครับ โหดูชุดสี ความเงาฉ่ำของชุดสีเดิมๆเบิกนะครับงานเก่าเก็บก็จะเป็นแบบนี้ รุ่น Suzuki Akira RR เนี่ยชุดสีเนี่ยเราไม่ได้มีการแปะ สติกเกอร์เลยนะครับเราเบิกมามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ สวยสิ ท่อเบิกใหม่นะครับนี่มีกันร้อนคำว่าอากิระนะครับ ตัวนี้ท่อแท้นะครับ อากิระ RU 110นะครับตัวนี้2543นะครับ มาดูด้านหลังของเราก็จะเป็นแม็ก6ก้านของ Enkei เหมือนกันนะครับตัวนี้ อ๋อ รัดยางด้วย มิชลิน M35 สเปค250ขอบ17นะครับ ก็ดิสหลังนะครับรุ่นนี้จะมีดิสหลัง นะครับเป็นพิเศษ นะครับ ปั๊มเบรกนิชิน อ่ะมาดูเบาะ เบาะแท้นะครับ งานเบิกเบาะแท้เลย นะครับ ทรงสวย ทรงเดิมเลยครับ เดิมๆสวยๆ ด้านหลังไฟเบรกนะครับสแตนลีย์ ไฟหลังไฟเลี้ยวสแตนลีย์นะฮะซ้ายขวา คันนี้ต้องบอกเลยว่าทะเบียนสวยมากเลยนะครับ ทะเบียนตอง7ทะเบียนประมูลนะฮะสำหรับคันนี้ โอเค มาดูด้านฝั่งด้านท้ายบ้างครับ ตัวนี้โซ่สเตอร์เดิมตัวนี้ น่าจะเป็น 14 41 ตาพระอาทิตย์นะครับ โซ่สเตอร์ตาพระอาทิตย์ ถ้าจำไม่ผิดข้างหน้า 14 41 นะครับ โซ่สเตอร์ชุดเดิมมันขับสวยๆ ขับบิดติดมือมากเลยครับ ขับสนุกครับ โช้คหลังเนี่ยจะเป็นเบิก YSS เลยนะครับ โช้คหลังเบิก ยี่ห้อ YSS นะครับ ตรงนี้ต้องบอกนะว่ารุ่น Suzuki Akira เนี่ยมันไม่มีระบบระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นพิเศษเนาะ ในยุคนั้นนะครับเป็นเครื่องตั้ง เขาเรียกว่าเครื่องตั้งเนาะ ก็ระบบความร้อนด้วย Jet Cool ก็คือว่าระบบ ระบายความร้อนด้วยพัดลมเนาะตัวนี้ ซึ่งไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับสำหรับ Suzuki Akira เนี่ย เรามาดูใต้เบาะกัน นี่ พิเศษของรุ่น Suzuki Akira นะฮะเวลาเราเปิดเบาะเนี่ย เปิดได้ง่ายมาก แล้วจะมี นะฮะสปริงตัวนี้ค้ำไว้นะครับ เพื่อ ให้เปิดเบาะหรือว่าล็อกเบาะไม่ต้องล็อกนะฮะตัวนี้ ครับ อ่ะเบาะแท้อากิล่า สภาพสวย บูทยางอยู่ครบเลยฮะ สวยข้างในนะครับ เก็บสีทำสี 2K มาให้หมดนะครับ แบตเตอรี่มีครบนะฮะ ข้างในจะเป็นประมาณนี้ ช่องเก็บอุปกรณ์เครื่องมือมีครบทุกอย่างนะฮะ มาดูโดยรวมกัน โอ้โห ทรงเดิมครับ ทรงเดิม ทรงเดิมของอากิล่าเลย สวยจริงครับ สวย ถูกใจเลยครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบ ยี่รุ่น อากิล่า Suzuki Akira เนี่ยก็หามาจับจองได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับฉายาของเขาก็มีอยู่ว่า คนดีขี่ Honda คนบ้าขี่ Suzuki <laughs> เขาเรียกว่าคนบ้าที่ขี่ Suzuki <laughs> โอเคเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นี่ระบบไฟ N นะครับ ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ดูแต่ <laughs> แต่น่ารักมาก เสน่ห์ของ Suzuki ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ระบบแต่ นิ่มๆเลยครับ Suzuki เนี่ยความพิเศษเนี่ยจะมีสวิตช์ off run นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเบิ้ลเครื่องหน่อยครับ เครื่องเย็น สตาร์ทง่าย โอ้โห ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดนะครับ <laughs> โอ้โหเสียงเพราะมากสำหรับ Suzuki Akira เนี่ยเดิมๆเนี่ย เป็นเสน่ห์ของรุ่นนี้เลยนะครับ แสงอาจจะย้อนไปหน่อยเนาะ อ่ะให้ฟังเสียงเต็มๆอีกที <laughs> เขาเรียกว่าบิดติดมือบิดติดมือเนี่ยดู เอ้ย <laughs> โอเคสำหรับใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เสี่ยสอ Channel นะครับ หรือว่า ใน Facebook เพจ Facebook นะฮะเสี่ยสอ 2T Motor Shop นะครับ ก็คันนี้ผมเปิดราคา ขายนะครับอยู่ที่ 65,000 บาทนะครับ 65,000 บาท ย้ำนะครับ 65,000 บาท ชุด เล่มเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ คันนี้ภาษี 67 นะครับ พรบภาษี 67 นะครับ ก็เอาไปจัดการโอนได้เลยนะครับ เซ็นโอนลอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดนะครับ ก็ ผมจะทิ้งไว้ใน description ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดนะครับสำหรับรถรุ่นนี้มันหายากจริง ๆนะครับ ก็ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับสำหรับเสี่ยสอ 2T Motor Shop แล้วก็ฝากติดตามผลงานในช่อง YouTube นะครับเสี่ยสอ Channel ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ ก่อนจากกันนะครับ ขอฝาก คันนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถ 2T 2 จังหวะในยุค 90 ไว้ ครอบครองนะครับ ก็ฝาก Suzuki Akira RR ไว้ด้วยครับผม ก็ ล่ำลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนที่จะมารีวิวก็โปรดติดตามก็ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม สวยจริง เสน่ห์ของมัน